คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผมเชื่อว่าชีวิตของเราแต่ละคนนะครับ มักจะถูกขับเคลื่อน ด้วยเสียงที่เรามักจะได้ยินอยู่ในหัวของเราครับ บางครั้งบางทีก็อาจจะเป็นเสียงที่เราสร้างขึ้นเองในหัว จากการได้สะท้อน ได้ทบทวน ได้ใคร่ครวญตัวเราเองและตัดสินใจว่าเราจะเลือกพูดกับตัวเองแบบไหน บางทีอาจจะเป็นเสียงที่คุณจดจำมาจากคำวิจารณ์ของคนอื่น ที่คุณฟังและเก็บมาคิดมาทบทวน เพื่อพัฒนาตัวเองจากมุมมองที่คนอื่นมองคุณเข้ามา และอาจจะมีอีกหลายแหล่งที่มาเลยนะครับ และเราในฐานะคริสเตียนคนหนึ่ง แน่นอนว่า เสียงที่ควรจะขับเคลื่อนชีวิตของเรา ก็คือเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า แล้วเสียงที่กำลังขับเคลื่อนชีวิตคุณอยู่นั้น เป็นเสียงของคุณ เสียงของพระเจ้า หรือเสียงของใครกันแน่ วันนี้ผมมีคุณลักษณะอย่างน้อย 5 อย่างของเสียงที่เรามั่นใจได้เลยว่ามาจากพระเจ้าแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเสียงของพระองค์จะมีคุณลักษณะเยอะกว่านี้ก็ตามนะครับ เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างแรกครับ อยู่ในพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่14ครับ บอกว่า พี่น้องทั้งหลาย ขอให้พวกท่านตักเตือนคนที่เกียจคร้าน หนุนใจผู้ที่ขาดความกล้าหาญ ช่วยเหลือคนที่อ่อนกำลัง และมีความอดทนต่อทุกคน ใช่แล้วครับ พระเจ้าทรงเรียกเราให้เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นต่อเพื่อนและพี่น้อง นั่นคือเสียงของพระเจ้าที่บอกกับเราแน่นอนครับ อย่างที่สองอยู่ในพระธรรม1เทสะโลนิกาครับบทที่5ข้อที่16ถึง18บอกว่า จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงเรียกเราให้สวมทับใจที่ยินดีและใจที่ขอบพระคุณอยู่เสมอนะครับ อย่างที่3ครับ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่11ข้อที่29ครับ บอกว่า จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก พระเจ้าทรงเรียกให้เราเป็นคนที่มีใจสุภาพและอ่อนน้อมครับ อย่างที่4อยู่ในพระธรรมโยชูวาบทที่1ข้อที่9ครับบอกว่า เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลยเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป สำคัญมากนะครับ คือพระองค์เรียกให้เรามีใจที่เข้มแข็งและกล้าหาญครับ และอย่างที่5ครับ อยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อที่32ครับ บอกว่า แต่จงมีใจกรุณา ใจสงสาร และใจให้อภัยแก่กันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ นั่นก็คือการที่เราจะมีใจที่กรุณาและมีความสงสารนั่นเองนะครับ นอกจากทั้ง5เรื่องที่ผมยกมาแล้ว พระคัมภีร์ยังบอกเราถึงเรื่องผลของพระวิญญาณในพระธรรมกาลาเทียด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆอีกส่วนนะครับ ในการที่จะบอกเราได้ว่าชีวิตของเรากำลังดำเนินไปในทิศทางไหน เรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะบอกกับคุณผู้ฟังก็คือ ไม่ว่าสังคมหรือโลกจะตั้งมาตรฐานการใช้ชีวิตเอาไว้ยังไงนะครับ มาตรฐานของพระเจ้าที่ทรงมีในชีวิตของคุณ ก็คือการที่คุณเป็นบุตรที่รักของพระองค์ในพระเยซูคริสต์นะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าเสียงในหัวของคุณเป็นเสียงของใคร ก็ขอให้เป็นเสียงที่บอกให้คุณมีความอดทน มีความยินดี มีความถ่อมใจ มีความหนักแน่นเข้มแข็ง และมีใจปราณีนะครับ และนำคุณไปสู่ชีวิตที่เติบโตขึ้นในพระคุณของพระเจ้า ขอให้คุณจะมั่นใจได้เลยนะครับว่า นี่คือเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่กำลังนำให้คุณดำเนินชีวิตอยู่บนทางที่ชอบธรรมแน่นอน หวังว่าผู้ฟังจะได้รับข้อคิดและกำลังใจดีๆจาก EP นี้นะครับ อย่าลืมแชร์ต่อไปเป็นพระพรถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน GodnightGoodnight ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ